พ่อไลฟ์ทำงานขายน้ำพริกขายลูกชิ้นแต่แม่นั่งดูซีรีส์
ห้องนี้เหรอ
อ๋อ
นอนดูซีรีส์
เขาจะพูดเลยบอกว่าแกก็ดูซีรีส์เออเออเออ
แม่หนูถามตรงๆเลยว่า
อืม
จ้ะ
ตอนที่พ่อเขาไลฟ์ขายของเนี่ย
เรากำหนดยอดไหมว่าวันหนึ่งต้องได้เท่าไหร่
ไม่ใช่กำหนดยอดหรอก ล่าสุดพูดมาเลยต้องไลฟ์ทุกวัน
อ้าว
ต้องไลฟ์ทุกวัน
แม่ไหนลองพูดเหมือนที่พ่อพูด
เออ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 
แม่พูดสิ
สิคะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ขนาดนั้นก็
ทำหน้าขึงขังด้วย
ต้องไลฟ์ทุกวันต้องไลฟ์ทุกวัน
แม่พูดเนี่ยยิ่งกว่าอีกนะ
ทำไมถึงต้องไลฟ์ทุกวัน
ก็เขาประมาณว่าเดี๋ยวถ้าให้เฟิร์นไลฟ์แล้วเขาจะไม่ไลฟ์ไลฟ์เฟิร์นก็ไม่ไลฟ์
อ๋อ
อืมดังนั้นเขาต้องทำไม
ไลฟ์ทุกวัน
แม่พูดสิแม่พูดสิชี้หน้าเลยหนึ่งสองสาม
ทำเสียงเจ๊ทำเสียงเจ๊แต๋วทำเสียง
ทำเสียงเจ๊แต๋ว
เร็วเร็วแม่เร็ว
ออกไปก็
แม่ถ้าแม่ทำนะวันนี้ค่าตัวพวกเราสามคนให้แม่หมด
สองไลฟ์ทุกวันเดี๋ยวแม่หนึ่งสองสาม
ไม่เอาไม่เอา
สาม
ไม่ได้
คุณแม่น่ารัก
ไม่ได้จริง เออน่ารักเออ
เออ
แม่ทุกวันนี้แม่ขายอะไรบ้าง
ลูกชิ้นกับน้ำพริกเผา
อะไร
น้ำอะไรนะน้ำ
น้ำพริกเผา
ไปหรือเปล่าแต่ต้องทำไมแต่ต้องทำไม
ไม่จะถามว่า
ต้องไลฟ์ทุกวันต้องไลฟ์ทุกวัน
จะถามว่าถ้าพี่
นอนตรงไหนก็ได้แต่ต้อง
ต้องอะไร
ไลฟ์ทุกวัน
อ่า
ถ้าพี่เฟิร์นมาแล้วนอนด้วยกันไม่ได้เหรอคะ
ถ้าพ่อไปนอนกับแม่เนี่ยเขาจะรู้เลยพ่อเป็นคนนอนไม่หลับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อพ่อ
กว่าจะหลับ
อ
ชอบนอนคนเดียว
ประมาณครึ่งชั่วโมงสายไปสายมาแล้วเขาเนี่ยพอเขาล้มตัวลง
อืม คนนึงก็
คือ
ไปเลย
เสียงพูดไม่มีเลยแต่เสียงกลดังมากเหรอ
นี่เขากลจนกูอะตลกแล้วอะทุกวันนี้ขำแล้วอะแล้วก็น่ารักแล้วอะ
เป็นไงเป็นไงเสียงเป็นไง
แล้วอะ คือ
แล้ววันไหนถ้าแม่ไม่กลนนี่คือซึมเศร้าไหมพ่อ
ขา มาถึงเช้าเลยมีบางวันเหมือนกับทำงานหนักหรืออะไร
เออ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ละมีปัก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 ด้วย
โอ้โห
มี มีปัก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 แล้วคืดอ่ะ
เหมือนทำงานหนัก
พ่อเดี๋ยวฟังนะอะไรนะลุงรงค์ที่แบบว่า แม่นี่คือพีคสุดในชีวิตที่พ่อไม่เคยลืมเลย
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งทะเลาะกัน
ค่ะ
เออ
ทะเลาะกัน
เออ
เรื่อง
ท่านผู้ชมจำไว้ให้ดีผัวเมียทะเลาะกัน
จ้ะ อืม
ทุกคนไม่รู้เรื่องราวอีโนอีเน่ด่าผัวก่อนทุกครั้ง
อืม เออเออเออ
เออ
อ่า
เออเออ
ผัวเมียตีกันปั๊บด่าผู้ชายทำเมียตีเมียทะเลาะกับเมียด่าเมีย
อืม อืม
อ่า
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกผู้ชายไอ้
ไอ้แม่
อ่า
ไอ้
พอแล้ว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 ทุกคนจะเนี้ยแต่หารู้ไหมมั่งเมียเปิดก่อนบ่อยมาก
จริงปะ
อ๋อ
เมียเปิด
เนี่ย
จริงหรือเปล่าแม่
ก่อนนี่เขาเปิดก่อนนะ
อืม
เปิดก่อนแล้วเราก็สู้กันอะ
แม่
จ้ะ
สู้กันแล้วกูก็พูดไปแบบประโยคที่แบบ
นานมากแล้ว
กูคิดว่าเจ๋งอะ
สมัยเฟิร์นเล็ก
เออ
เออต้องอะไรเฟิร์นเล็กๆอะมึงรู้หรือเปล่ากูเป็นใคร
เออ
ถามเมียตัวเองว่ากูเป็นใคร
แล้วเราตอบว่าอะไรเราตอบว่าอะไร
แล้วแม่ตอบว่า
เขาก็นั่งงงๆอะ
ๆไม่ตอบงง
อ๋องง
งง
งงว่าเราถามไปเขาถามทำไมกูก็ลุงลงไง
แต่มายี่สิบปีแล้วไม่เคยไม่เคย
เหรอรู้สึก
อ๋
เออ
ผิดไหมลุง
อ
ผิดก็ขอโทษเขา
อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ตอนหลังฉันเวลาฉันเวลาผงผางอะไรขึ้นมาแล้วเธอพูดปั๊บเนี่ยฉันขอโทษนะจริงปะ
จริงไหมหรอ
จริง
เออ
เออ
แม่ถ้าเกิดตอนนี้ ลุงรงอ่ะมาแบบจับเนื้อต้องตัวมานู่นนี่นะแม่จะพูดว่าอะไรมึงรู้ไหมกูเป็นใคร
เออเออ
ต้องไลฟ์ทุกวันต้องไลฟ์ทุกวัน
มึงรู้เปล่ากูเป็นใครต้องไลฟ์ทุกวันโอเค
กูชอบลูกเนี่ย